ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคมถึงวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม เรื่องทั่วไปของคนที่เกิดวันพฤหัสคุณมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนจะมีโอกาสดีๆและสิ่งดีๆเข้ามาขอให้คุณตอบรับโอกาสนั้นและใช้ความพยายามสานต่อเพื่ออนาคตที่ดีและความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้ามีสถานการณ์บางอย่างที่คุณทำให้คุณไม่สบายใจเจอปัญหาที่ต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดขาดเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาเป็นช่วงเวลาที่สับสนวุ่นวายใจกับบางสิ่งบางอย่างกับสถานการณ์ที่ต้องเลือกต้องตัดสินใจต้องรับมือกับความรู้สึกเพ้อฝันหรือความอยากได้ของตัวเองการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้มีโอกาสได้แสดงฝีมือความสามารถและจะได้รับการยอมรับอาจได้รับตำแหน่งใหม่งานแบบใหม่ที่จะทำให้คุณก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จในอนาคต คุณจะขยันและเอาจริงเอาจังแม้จะเจอกับปัญหาอุปสรรคที่ต้องจัดการแก้ไขต้องตัดสินใจในเรื่องสำคัญก็ยังมีโอกาสประสบความสำเร็จเมื่อผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะจิตใจคุณคิดวุ่นวายเพ้อฝันถึงเรื่องโครงการ108,900แต่ยังไม่สามารถลงมือทำอย่างจริงจังได้และยังไม่สามารถตัดสินใจได้ต้องตั้งสติก่อนแล้วค่อยๆใช้เหตุผลช่วยในการตัดสินใจนะคะการเงินของคนที่เกิดวันพฤหัสในสัปดาห์นี้มีเงินใช้อยู่นะคะมีเงินใช้อยู่มีเกณฑ์ได้ของมีค่ามาเชยชมได้เงินได้ทองเงินคล่องตัวขึ้นเงินบางตัวอาจจะไม่ได้มาตามนัดไม่มาตามกำหนดมีความล่าช้าทำให้เกิดปัญหาหรือเครียดเรื่องเงินพอสมควรนะคะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนมีแต่เรื่องอยากจะใช้เงินควรจะลดความอยากลงไปบ้างแล้วตั้งใจทำงานหาเงินอย่างจริงจังจะดีกว่านะคะความรักคนโสดของคนที่เกิดวันพฤหัสคนที่กำลังคบกันหรือมีเกณฑ์ว่าได้พบรักหรือคู่ครองที่มีฐานะดีนำโชคลาภเงินทองมาให้อาจได้รับของขวัญของมีค่าจากคนรักด้วยสำหรับคนที่มีคู่คนโสดยังมีปัญหาความรักครั้งเก่ายังไม่พร้อมสำหรับคนใหม่หรือรักครั้งใหม่ยังเข็ดกับความรักอยู่คนโสดจะมีตัวเลือกเข้ามาอยู่นะคะทำให้คุณหวั่นไหวแต่ยังไม่ได้มีอะไรที่จริงจังยังเลือกไม่ถูกนั่นเองคนมีคู่มีปัญหาที่ทำให้เครียดกดดันอย่าเข้มงวดกับตัวเองและคู่ครองของคุณมากจนเกินไปนะคะควรยืดหยุ่นให้มากขึ้นระวังคนรักปันใจหรือคุณปันใจเปิดโอกาสให้มีบุคคลที่3เข้ามาแทรกตรงกลางต้องดูแลกันให้ดีๆนะคะในเรื่องของสุขภาพภาพรวมยังแข็งแรงดีอยู่แม้อาจมีปัญหาเรื่องของความเครียดอยู่มากแต่ยังต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้จริงจังมากขึ้นนะคะในเรื่องของโชคลาภมีโชคทางการเงินมากกว่าโชคลาภหรือลาภลอยนะคะคือมีเงินก้อนเข้ามาได้เงินก้อนสมใจหรือโชคจะมาจากการลงมือทำงานอย่างจริงจังนั่นเองค่ะ